วันนี้ได้ไป กราบ ขอศีลขอพรกับหลวงปู่ คือไปกราบเยี่ยมท่าน เนื่องจากว่าจะเดินทาง ไปร่วมงาน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ก็เลยได้ไปกราบ ขอศีลขอพรท่าน ท่านก็ ให้ศีลให้พร ฝากถึง ฝากถึงหลวงพ่อธรรมะให้ท่านสุขภาพแข็งแรง คือท่าน ให้ศีลให้พร เป็นสิริมงคล กับ หลวงพ่อธรรมะ คำแรกที่หลวงปู่ท่านท่านทัก ท่านสนทนาธรรมก็คือ เรื่องของ อากาศที่มันร้อน เพราะตอนที่ไปถึงวัดท่านนะประมาณสิบโมงครึ่ง ก่อนจะฉันเพลสิบโมงครึ่ง สิบโมงกว่าๆท่าน บอกว่า <coughs> อากาศมันร้อน เพราะว่ามันมี มีเหตุมีสงคราม มีมีเหตุมี มีการ ทิ้งระเบิดที่ อิสราเอลกับ กับอิหร่าน ชั้นบรรยากาศ ที่ ที่มีการทิ้งระเบิด มันมีสารเคมี ท่านบอกว่ามีสารเคมี ทำให้มันกระจาย ไปกระจายไปชั้นบรรยากาศ แล้วชั้นบรรยากาศเนี่ยก็ พอมีสารเคมี โดยเฉพาะที่เป็นสารที่ ไว้ ประหัตประหารกันเนี่ย มันก็จะทำให้ อากาศ เปลี่ยนแปลง มันจะร้อนกว่าปกติ ถ้าเราสังเกตดูอากาศร้อนทุกวันนี้นะ ร้อนกว่าปกติ คือยิ่งมี มีสงครามนะ มีการ นะทิ้งระเบิด มีการ ทำสงครามกันเนี่ย อากาศมันจะไม่ร้อนธรรมดา มันมันทำลายถึงชั้นบรรยากาศ ทำให้ สารเคมีที่ที่ทำจาก ที่ทำเป็นระเบิดเหล่านั้นมันมัน กระจายไปทั่ว ซึ่ง ทางตะวันออกกลางก็ไม่ไม่อยู่ไม่ไกลถ้าดูจากแผนที่ก็ไม่ไกล ไม่ไกลจากอินเดียไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ ก็เลยทำให้มีมีผล มีผลมาถึงบ้านเรา